ไปงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเริ่ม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  ของน้องเวนตี้นะครับชอบพี่ Toru มานานแล้วอุ้ยทำไมน้องเพิ่งมาบอกอะเรื่องครอบครัวติ่งแน่เลยเธอเป็นหนังสือการ์ตูนแนวตลกหาไม่ไหวตอนเด็กชอบซื้อมาอ่านมากมีเป็นสิบกว่าเล่มทุกคนต้องเคยอ่านแน่นอนโคตรตลกแบบขำขี้หดตดหายมีแบบเวอร์ชัน Anime ด้วยนะตำนานมากฮะ ติ่งแน่มี Anime แล้วเหรอ จริงเหรอ อันนี้เราไม่รู้เนี่ยว่าติ่งแน่มีอันนี้เอ้ยติ่งนืด <laughs> ติ่งแน่ <laughs> ติ่งนืด ติ่งนืดหมาย ติ่งนืด <laughs> หมายถึงติ่งนืดเราอ่านผิดติ่งนืดติ่งนืดติ่งนืดเออติ่งนืด เราอ่านผิดเรามาดูดีๆเรามาติ่งนืดนี่ว่าเอา เออหน้ามืดหน้ามืดไปหน่อยหน้ามืด <laughs> ไม่หนูหน้ามืดเหมือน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 อะไรก็ไม่รู้ว่าอยู่ๆก็นึกอ่านว่าติ่งแนดเอ้ยหรือเขาพิมพ์ผิดหรือเปล่า เขาพิมพ์ว่าอะไร ครอบครัวติ่งเนืดอุ้ยเราอ่านติ่งแนดตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอ <laughs> อย่าไป <laughs> มันมันคืออะไรนะ ตึง ตึง ตึงเนืดใช่ปะ ตึงเนืดไม่ใช่ติ่งเนืดตึงเนืดตึงเนืดนะตึงเนืด <laughs> โอ๊ย เขินเลยเออ